สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ มากันช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของโปรเจกต์ยักษ์ของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ก็จะยื่นซื้อนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ไปเลยนะครับ เนื่องจากซีดีซีดานนะครับไม่สามารถรอเวลาได้นะครับ สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้ในตอนนี้เองเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็ตามที่เราเคยทราบข้อมูลเก่าๆไปนั่นแหละนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ข้อตกลงของลาติโร มาร์ติเนสเนี่ยก็ใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องราวใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องของ อะไรอะโทษแบนนะครับ มันมีผลกับเควินเดอบรอยน์นะครับ วันนี้เควินเดอบรอยน์เนี่ยต้องคิดหนักนะครับว่าจะไม่ได้เล่นบอลยุโรปสองปีเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็วันนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ก็เตรียมโปรเจกต์ใหญ่ในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ในการเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้ให้ได้นะครับ ผมใช้คำว่าให้ได้เลยเพราะว่า ตามรายงานจากมาก้าในวันนี้นะครับซีดีนซีดานนะครับได้ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเขาเรียกว่าไงแนวการทำทีมนะครับ โดยจะเสริมคีเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงของจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ ไม่รอปีหน้าแล้วนะครับ รอไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยยังนิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยรู้แล้วนะครับว่ามาดริดกำลังจะยื่นข้อเสนอระดับแบบสถิติโลกใหม่นะครับ ก็ สถิติของเอ็มบัปเป้ผมคงไม่พูดแล้วนะครับ ว่าสถิติของเอ็มบัปเป้เนี่ยสุดยอดมากนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โปรเจกต์ยักษ์ซัมเมอร์นี้ต้องเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยก็บรรลุข้อตกลงนะครับในการเซ็นสัญญากับเลาติโร มาร์ติเนสนะครับ สัญญาของเลาติโร มาร์ติเนสนะครับก็โอเคนะครับมาร์ติเนสเนี่ยยอมรับข้อเสนอรายละเอียดค่าจ้างอะไรทุกอย่างไปแล้วนะครับ แล้วในเวลานี้เองเนี่ยแค่รอเวลานะครับ รอเวลาที่ตลาดนักเตะจะ เริ่มเปิดซื้อขายได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยโปรแกรมต่างๆนะครับที่จะแข่งขันในแต่ละลีกอ่ะก็อาจจะเริ่มนะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะเพราะว่ามันต้องดูการระบาดของไวรัสโคโรนาด้วยนะครับ ก็น่าจะเริ่มนะครับ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปนั่นแหละนะครับ เลาติโร มาร์ติเนสนะครับหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยก็อาจจะย้ายทีมได้ในช่วงเวลาที่ลีกปิดนะครับ ค่าตัวตามรายงานของสื่อในวันนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญาเลาติโร มาร์ติเนสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮวนแคทริโบนะครับของสโมสรบาร์เซโลนานะครับตอนนี้นะครับฮวนแคทริโบนะครับก็กำลังจะย้ายไปร่วมทีมชาลเก้ศูนย์สี่นะครับมันมีการเจรจาล่วงหน้านะครับในวงเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับตามรายงานจากบิลนะครับก็การการเจรจาเนี่ยผ่านไปด้วยดีฉะนั้นฮวนแคทริโบจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของชาลเก้ศูนย์สี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซามูเอลอุมติตี้กันนะครับก็เราทราบเรื่องราวทั้งหมดการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับวันนี้นะครับอุมติตี้เองเนี่ยก็ยังคงยืนยันนะครับบาร์เซโลนายืนยันก็จะขายอุมติตี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับก็มีอาร์เซนอลเข้ามาขอซื้ออุมติตี้ด้วยในวันนี้นะครับนี่คือประโยคเด็ดเลยสัญญาของอุมติตี้กับบาร์เซโลนาเหลือสามปีนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับมาร์คสเตเกนนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยไปไปมาๆนะครับบาร์เซโลนาไม่ขายมาร์คสเตเกนอีกแล้วนะครับตามรายงานนะครับว่าหลังจากที่สเตเกนเองเนี่ย ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนานะครับแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็ถูกเสนอขายให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับสเตเกนในตอนนี้เองเนี่ยเอาง่ายๆนะครับต้องอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปจนครบสัญญานะครับไม่ยอมให้ย้ายด้วยนะครับเจ็บแสบจริงๆบาร์ซ่าตอนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกกันต่อนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวของเลียรอยซาเน่นะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬานะครับของบาเยิร์นมิวนิกนะครับฮัสซันซาลาฮามิซิสนะครับก็ฮัสซันนะครับซาลาฮามิซิสนะครับโอ้โหชื่อนี้ไม่ได้อ่านนานแล้วเนาะฟังตอนที่เขาเล่นอยู่นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับเอเย่นของเลียรอยซาเน่เรียบร้อยนะครับผลการเจรจานะครับตามรายงานจากบิลนะครับก็บอกว่าการพบกับ ตัวแทนของซาเน่นั้น เป็นอะไรที่เจรจาผ่านไปด้วยดีมากนะครับแล้วก็อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เราก็เห็นในคลิปแล้วนะครับว่าซาเน่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ก่อนที่จะไวรัสจะระบาดนะครับและตอนนี้เองเนี่ย สถานการณ์ของบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปเลือกนักเตะที่เขาโฟกัสไปอย่างอย่างบาร์ซ่าเนี่ยไปลาติโรมาร์ติเนสเนาะ มาดริดไปคิเลียนเอ็มบัปเป้ฉะนั้น โอกาสที่จะได้เรลซาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นที่ผมพูดไปนะครับเรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับเรื่องราวของเควินเดอบรอยน์วันนี้น่าสนใจตรงที่ว่า โทษอุทธรณ์ของแมนซิตี้เนี่ยไม่น่าผ่านนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกหลักๆอ่ะทีมหลักๆอ่ะอย่างแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์เนี่ยเขาไม่โอเคกับสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผิดกฎนะครับเควิน เดบรอยนะครับกำลังคิดหนักนะครับว่าเขาจะย้ายทีมนะครับหรือไม่นะครับคือสัญญาของเดบรอยเนี่ยถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะหมดในเดือนมิถุนายนปี หกสิบหก นู่นน่ะนะครับแล้วที่สำคัญก็คือสัญญาฉบับใหม่เนี่ย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่มันแลกกับการไม่ได้เล่นบอลยุโรปสองปีเนี่ย นักเตะก็ต้องมีต้องคิดเหมือนกันนะครับว่าการที่ผมเป็นนักเตะระดับโลกแล้วไม่ได้ไปโลดแล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่โอเคเลยนะครับก็แน่นอนครับสิ่งที่ต้องรอของแมนซิตี้ก็คือโทษอุทธรณ์แต่ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะโดนแบนนั่นแหละฉะนั้นเวลานี้นะครับเควิน เดบรอยเนี่ย กำลังคิดว่าจะย้ายไปทีมไหนนะครับแต่ทีมเดียวเนี่ยที่กำลังสนใจอยู่ตอนนี้คือเรอัลมาดริดนะครับที่สนใจเควิน เดบรอยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแมนซิตี้กันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของคลาดิโอบาโวนะครับก็จะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบฟรีๆในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับสามสิบมิถุนาก็ย้ายได้นะครับก็ตามนี้นะครับหาทีมใหม่ดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับวันนี้นะครับเขาใช้คำว่า มั่นใจในสัญญานะครับก็วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงมีความมั่นใจนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชได้นะครับถึงแม้ว่าการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยจะทำให้การแข่งขันของฟุตบอลในแต่ละลีกเนี่ยมันเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ท้ายสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมั่นใจนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชได้นะครับมันมีหลายองค์ประกอบอะ ตั้งแต่ผมอ่านข่าวมาเนาะผมสังเกตข่าวเนี่ยในสื่อเนี่ยว่าซานโชเองเนี่ยไม่เคยเลยที่จะปฏิเสธข่าวแล้วก็ไม่เคยเลยที่จะบอกว่าเขาจะไม่ย้ายทีมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็พยายามที่จะบอกเป็นเหมือนในๆมาตลอดเลยนะครับ บอกมาในๆเลยความสัมพันธ์ที่ดีกับซานโชเนี่ยคือเอาง่ายนักเตะเขาคุยกันนะครับฉะนั้น เขาเรียกเขาใช้คำว่ามีความมั่นใจสูงอะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะได้ซานโชในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับผมยืนยันตามข่าวตามนี้นะครับแฟนแมนยูก็ทราบตามนี้ไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่เออเนี่ยผมว่าแล้วนะครับมันเชื่อมโยงผมไม่ได้เชื่อมโยงเองนะแต่ในข่าวบอกว่านะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะยังไม่สามารถเซ็นสัญญาถาวรกับอิกาโลได้เพราะคนนี้เอดิสันคาวานี่นี่เองนะครับอย่าลืมว่านะครับเอดิสันคาวานี่เนี่ยจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเขายังไม่ได้เลือกสโมสรไหนมันมีผลต่อการลงนามอิกาโลโดยตรงนี่แหละครับตามรายงานนะครับว่าถ้าจะเซ็นกับอิกาโลเนี่ยต้องจ่ายสิบห้าล้านปอนด์ให้กับเซี่ยงไฮ้ซินหัวก่อนนี่แหละประเด็นหลักเลยแต่ว่าถ้าจะเซ็นกับคาวานี่เซ็นฟรี แต่ค่าเหนื่อยสูง อิกาโลก็สูงเหมือนกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องตัดสินใจนะครับ ระหว่างเอดิสันคาวานี่แบบฟรี หรือจะเซ็นกับอิกาโล สิบห้า ล้านปอนด์แบบไม่ฟรี ชัดเจนตามนี้นะครับ คิดไม่ยากเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการเสริมทัพนะครับ ตรงนี้นี่สำคัญเลย เขาหัวข้อข่าวตรงนี้เขาใช้คำว่าลดช่องว่างนะครับ ลดช่องว่างยังไงนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยห่างจากลิเวอร์พูล สามสิบเจ็ด แต้ม จำเป็นที่จะต้องเสริมนักเตะในหลากหลายตำแหน่งเพื่อให้ผลการแข่งขันของแมนยูเนี่ย คือเอาง่ายๆนะครับ ใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ฤดูกาลนี้มันคงจะทำไม่ได้ แต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับ ก็นักเตะสามคนที่สามารถยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยเป็นข่าวเมื่อกี้ โจดอนซันโชนะครับ ทุกอย่างอยู่ในตัวของคนคนนี้ในตำแหน่งเกมรุกนะครับ แต่ค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ถามว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมนะครับ ถ้าผมตอบให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าซานโชเองเนี่ยอายุ สิบเก้า ปีนะครับ แล้วตอนนี้เขาเป็นนักเตะระดับโลกแล้วนะครับ ก็เล่นได้อีก สิบ ปีอะอย่างน้อยนะครับ แล้วก็คนที่สองน่าจะยกระดับทีมได้ แจ็คกิลิสเออนี่นะครับ แจ็คกิลิสเนี่ย อายุ ยี่สิบสี่ ปีจริง แต่ความเป็นผู้นำแล้วก็ความเก๋าอะแล้วก็การเป็นเขาเรียกว่านักเตะ homegrown น่ะ มันช่วยอะไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เยอะนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนคนที่สามอันนี้หัวใจเลยนะครับ เป็นข่าวเมื่อคืนนี้ผมก็บอกไปนะครับว่าคูลิบารี่เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ เจ้าตัวเองถึงขนาดขอย้ายนะครับ ขอย้ายทีมกับนาโปลีไปแล้วเนี่ย แล้วก็มีราคาด้วย แปดสิบ ล้านปอนด์เซ็นกับคูลิบารี่ได้นะครับ ฉะนั้น สาม คนนี้แหละจะเป็นคนยกระดับเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับ ดูเหมือนว่านะครับ โซชายังคงมีความเคลื่อนไหวกับจูดเบลลิงแฮมเหมือนเดิมในวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เองเนี่ยที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโซชากลับมาพิจารณาการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมอีกรอบแล้วนะครับ หลังจากที่จูดตอนนี้ใกล้ที่จะย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องพิจารณานะครับว่าจะมาอยู่กับแมนยูไหมนะครับ ในข่าวบอกอีกนะครับว่าจูดรอรอลิเวอร์พูลยื่นด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวรู้เองแหละว่าไปอยู่กับใครนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์นะครับกรีซมันน์จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ต้องเสื้อหมายเลขเจ็ดนะครับ ตามรายงานในวันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมเสื้อหมายเลขยี่สิบเออขอไปครับ <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบ เสื้อหมายเลขเจ็ดให้กับอองตวนกรีซมันน์ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับ เงินที่เสนอ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดแล้วนะ เป็น เก้าสิบ ล้านปอนด์ซื้อกรีซมันน์ได้เลยนะครับ ให้เบอร์เจ็ดด้วยตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันบ้างนะครับวันนี้นะครับโจเซ่มูรินโญ่ได้รับงบประมาณแล้วนะครับในการเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับงบประมาณที่มูรินโญ่ได้รับคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านยูโรหรือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับนักเตะในซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานจากบิลนะครับว่ามูรินโญ่เองเนี่ยได้รับเงินก้อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยจะซื้อนักเตะกองหน้าของไลซิกเป็นคนแรกนะครับก็ ใครกะใครมีหลายคนเนาะผมขออนุญาต บอกแค่จำนวนเงินพอส่วนนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับสเปอร์เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นไดยอดอุเปเมกาโน่นะครับกองหน้าอีกของไลซิกอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเมอร์วันเนอร์ทีมเมอร์วันเนอร์นี่ไม่ค่อยชัดอีกคนนึงอะชื่ออะไรนะซาบิเซอร์เหรอเอ๊ะผมผมไม่แน่ใจนะนะครับก็ เอาเป็นว่าน้ามูมีเงินช็อปละนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่ซีซั่นหน้าของสเปอร์นะครับสเปอร์จะ line up ยังไงนะครับก็ตามรายงานนะต้องดูอนาคตของแฮร์รี่เคนกับซอนซอนฮอนฮงมินด้วยนะครับว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่านะครับดูตามภาพไปก่อนเนาะนะครับก็ผู้รักษาประตูของสเปอร์ในฤดูกาลหน้านะครับก็จะคงเป็นฮิโกโยริสถึงแม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับยานโอบลักก็ตามนะครับฮิโกโยริสครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับคู่กลางเนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับก็จะเป็นซานเชสกับมิลินเตามิลินเตานี่กับมาดริดเนี่ยคงจะต้องจบกันแน่นอนนะครับสเปอร์ก็ไม่น่าพลาดมิลินเตาแบ็กซ้ายเป็นเบนเดวิสนะครับแบ็กขวาเป็นอารอนนะครับคู่กลางเป็นวิงส์กับโรเซโซนะครับคือสเปอร์มันใช้ชุดเดิมมันเนาะก็ต้องปรับจูนแค่นั้นเองนะครับส่วนสามประสานแนวรุกนะครับเป็นซงฮึงมินนะครับเป็นอัลลี่แล้วก็เป็นเบิร์กไวหน้าเป้าเป็นเคนนะครับโดยเฉพาะหน้าเป้าเนี่ยมีข่าวกับเรอัลมาดริดอยู่นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ว่าเคนน่าจะย้ายยากเพราะเหตุผลที่เคนย้ายยากผมตอบในนี้เลยแฟนบอลรักเคนนะครับมันไปยากจริงๆนะคนเวลาที่ถูกรักเนี่ยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับช่วงนี้อาร์เซนอลนี่ข่าวเยอะเลยนะครับอาร์เซนอลผมไม่ได้ทำข่าวให้เลยนะแต่ในสรุปข่าวนี่โคตรเยอะเลยตอนนี้นะครับ เรื่องราวที่หนึ่งของอาร์เซนอลคือเรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับตอนนี้ค่าตัวของคริส สมอลลิงเนี่ย standard อยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์โรม่ายื่นก้อนนี้โดนปฏิเสธแต่ว่า สูงสุดนะครับจะไม่เกินสามสิบสองล้านปอนด์อาร์เซนอลจะต้องยื่นซื้อคริส สมอลลิงในราคานี้เท่านั้นนะครับก็ตามนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้คริส สมอลลิงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฮนริกมาคีตยานนะครับก็สถานการณ์การย้ายทีมไปอยู่เซ็นสัญญาถาวรกับโรม่าในวันนี้มีความเป็นไปได้นะครับตามรายงานจากแคลอรี่เดโลสปอร์ตนะครับว่าทั้งสองสโมสรทั้งตัวแทนทั้งเอเย่นได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับตกลงคืออะไรนะครับตกลงคือต้องการให้ โรม่าจ่ายเงินนะครับสิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับสูงสุดไม่เกินยี่สิบเอ็ดล้านไม่เกินยี่สิบสี่ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับประมาณยี่สิบกว่าล้านปอนด์ก็จบเรื่องราวของมาคิตยานกับอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่เซบายอสกันนะครับแดนนี่เซบายอสนะครับก็ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลกำลังพิจารณาในการที่จะดึงเซบายอสในรูปแบบของการยืมตัวจากเรอัลมาดริดนะครับก็ตามนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามาดริดจะ มาดริดเขาอยากจะระดมทุนอยู่แล้วน่าจะขายขาดมากกว่านะครับแต่อาร์เซนอลอยากยืมนะครับก็ตามนี้นะครับดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาเมสโรดริเกสนะครับอันนี้น่าสนใจจริงๆเลยเนาะถ้าอาร์เซนอลได้ฮาเมสอีกคนเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ต้องขายโอซิลนะ โอซิลตอนนี้คือค่าเหนื่อยแพงอ่ะผมเชื่อว่าเขาตกไปละถ้าไปดูฟอร์มสมัยอยู่มาดริดอยู่กับเนี่ย คนละเรื่องกันเลยนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าฮาเมสโรดริเกสกับอาร์เซนอลนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้อันเชลตินะครับผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับมาดริดแล้วแต่ฮาเมสยังนิ่งอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นข่าวกับอาร์เซนอลอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอ้ใครต่อเนี่ยโหข่าวโคตรเยอะเลยโมเสคีนเออนะครับโมเสคีนหรือโมสคีนเนี่ยผมยังยังสับสนอยู่เลยเอาสักชื่อเนาะนะครับก็เรื่องราวของโมเสคีนนะครับวันนี้นะครับก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้ครับ อันเชลติยืนยันนะครับว่าคีนจะต้องเล่นให้กับเอเวอร์ตันต่อไปในอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นช่วงการปรับตัวของเจ้าตัวแต่ฤดูกาลหน้านะครับอันเชลติยืนยันแล้วนะครับว่าจะให้โอกาสโมเสคีนนะครับก็ตามนี้นะครับแต่ถ้าจะขายสโมสรที่สนใจอยู่ก็คือเรอัลมาดริดอีกนั่นแหละแต่ไปทำไมมาดริดไปเป็นตัวสำรองนะครับก็ตามนี้นะครับดูแล้ว น่าจะอยู่กับเอเวอร์ตันต่อนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสกันนะครับก็เป็นข่าวกับแฮร์รี่เคนนะครับในเวลานี้นะครับก็อาจจะต้องมีเป้าหมายใหม่นะครับเพราะว่าเคนเนี่ยอาจจะย้ายยากนะครับก็จะกลายเป็นนะครับลูก้าโทนี่อดีตกองหน้านะครับก็ก็เป็นคนที่เลิกเล่นไปแล้วเนาะลูก้าโทนี่เนี่ยก็เรียกร้องให้สโมสรยูเวนตุสนะครับเซ็นสัญญากับกาเบรียลเฮซุสนะครับแทนที่แฮร์รี่เคนนะครับเคนน่าจะยากแต่เฮซุสเนี่ยไม่น่ายากนะครับก็ตามนี้นะครับเอาสั้นๆง่ายๆพอว่าเฮซุสเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการจบสกอร์ที่ยูเวนตุสต้องการได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปโดรนะครับเปโดรในวันนี้เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าเขากำลังจะยกเลิกสัญญากับสโมสรเชลซีแล้วนะครับก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับเล่นให้กับเชลซีนะครับ ปีที่ห้าแล้ว ยิงไป สี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สองร้อยหนึ่ง นัดนะครับก็ตามนี้นะครับสัญญามันก็ยึดเป็นหลักนะครับดูแล้วก็จะย้ายทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนเดสคริสเตนเซนนะครับวันนี้เขาก็ได้รับความสนใจจากสโมสร เอ ซี มิลานนะครับมิลานต้องการคริสเตนเซนเหมือนเดิมนะครับเคยตกเป็นข่าวช่วงเดือนมกราคมไปแล้วนะครับฉะนั้นซัมเมอร์นี้เซ็นกับคริสเตนเซนได้ถ้าเชลซียอมขายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนิโคลัส ทาริฟิโกนะครับซึ่งเป็นนักเตะตัวเก่งนะครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับก็อีเมอร์สันพาเลมารีนะครับของเชลซีนี่ก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่ายังไงก็ย้ายนะครับนั่นก็หมายความว่าเชลซีจะต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่เบนชิเวลแปดสิบล้านปอนด์เมื่อวานเป็นข่าวแต่วันนี้เป็นทาริฟิโกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ ดูจากสถิตินะครับเจ้าตัวทาริฟิโกเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับมีความเป็นผู้นำมีความสำคัญต่อทีมด้วยนะครับแต่ว่า รายละเอียดการย้ายตัวค่าตัวยังไม่ได้แจ้งมานะครับแค่สนใจนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอีเมอร์สันพาเลมารีนะครับเมื่อกี้ผมพูดนิดนิดนึงนะครับอีเมอร์สันพาเลมารีได้บอกนะครับว่าเขาไม่ happy กับสไตล์การคุมทีมการวางแผนของแฟรงค์แลมพาร์ดเลยนะครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้กับตุตโต้สปอร์ตพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็งานเข้าหรอกนะครับก็อีเมอร์สันนะครับยังไงก็ยืนยันนะครับว่าการเล่นให้กับเชลซีนั้นเป็นอดีตไปแล้วนะครับก็ตอนนี้มาคอสอลอนโซเนี่ยก็กลับมาลงสนามอีกครั้งแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็น่าจะย้ายทีมนะครับทาเลฟิโกเป็นนักเตะที่จะมาแทนที่ อีเมอร์สันนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนที่คอมเมนต์นะครับในคลิปวิดีโอที่ผมทำไปนะครับก็มีหลากหลายทั้งชอบและไม่ชอบนะครับคือชอบแบบใหม่ก็คือมีวิดีโอแต่ขอให้ตรงกับนักเตะเนี่ยก็ผมจะพยายามทำเนาะจะพยายามทำเพราะว่าบางทีโอ้โห คลิปนึงทำนานมากนะครับอัดกว่าจะมาตัดต่อเองอีกคือผมไม่ได้มีทีมงานเนาะทำคนเดียวทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ข้อคิดผมได้ข้อคิดจากทุกท่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านแหละนะครับมาถึงวันนี้ได้เนี่ยขอบคุณแฟน YouTube อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้มาเพราะตัวผมเองหรอกมาจากทุกท่านนี่แหละนะครับต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น นะครับโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ